เยาวราชครับ คนกำลังคึกคืน ตั้งสิงโตแล้ว
ผู้ประกอบการกว่า 150 ร้านเรียงรายเต็มพื้นที่สอง
ไป กินเจครับวันนี้ครับ วันแรก เจวันแรกครับ ทาง ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ก็คนไทย เชื้อสายจีนครับวันนี้ก็ร่วมงาน ที่เยาวราชนะครับ ข้างทางคึกคักครับขายของครับช่วงค่ำๆเนี่ย5 โมงเริ่ม กำลังดีครับ เดินครับส่วนมากก็จะเดิน ผลไม้ครับ โอ้ฝรั่งครับมา วันนี้พาเที่ยวครับผมผู้หม่ำใช้เขาเมตตาใจดำนี่ก็พาเที่ยวครับที่เยาวราช มะม่วงมะพร้าว นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะจีนครับไต้หวันเยอะ ไชน่า ฮ่องกง สาวสวยครับ เชิญได้เลยครับ วันนี้เริ่มกินเจวันแรกครับ ที่เยาวราช ไม่ต้องเลี้ยวครับเราต้องตรงไปอีกครับ วิธีทัศน์